สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้พามาเมืองต้นสมอ บักสมอบ้านเฮานี่ละจ้า เมืองต้นเพิ่นใหญ่ๆเพิ่นปลูกมาหลายปีและจ้ะนี่เห็นตั้งแต่ ดนๆตั้งแต่ เพิ่นมาปลูกบ้านเพิ่นก็มาปลูกต้นสมอไว้หน้าบ้านเนาะค่ะ นี่เป็นบ้านญาติเด้อจ้ามาเยี่ยมเพิ่น หน่วยดกดกเต็มต้นตาอ่อนซ่อน พี่น้องเอ้ย หน่วยเพิ่น สมอไทยนะคะ คงสิฮู้จักกันเบิดทุกคนล่ะเนาะจ้ะ เพิ่นมีสรรพคุณมากมายหลายอย่างโอ้ยตาลายน้ำเด้คือสายแต่นอกกล่อง เพิ่นว่าเปลือกของเพิ่นนี่ก็มีประโยชน์หลายเด้อจ้ะ เปลือกของต้น สมอเนี่ยเนาะหรือบักสมอบ้านเฮานี่ล่ะบักสมอเนาะบ้านเฮาเอิ้น บักสมอ เพิ่นว่าเปลือกเพิ่นนั่นไปเป็นยาขับน้ำเหลืองเสีย ขับปัสสาวะบำรุงหัวใจสำหรับเปลือกของลำต้นเพิ่นเนาะจ้ะ แล้วก็ หน่วยอ่อนเพิ่นก็ หน่วยอ่อนเพิ่นนี่หน่วยที่บ่ทันแก่เนาะเพิ่นว่าแก่ ขับประจำเดือนมาบ่ปกติ ชำระล้างเมือกในลำไส้ ขับลมในลำไส้ เป็นยาระบายขับเสมหะนำจ้ะ สำหรับหน่วยแก่เพิ่นก็มีรสเพิ่นว่าต้นแต่ละสายพันธุ์มันบ่คือกันเนาะจ้ะเพิ่นว่าต้นที่มันมีรสเค็มอ่ะ สิออกเค็มแน่น่ะ จะใส่เป็นหน่วยมันเนาะใส่เป็นยาแก้พยาธิแก้พิษฝี แมลงสัตว์กัดต่อย ประดงน้ำเหลืองเสีย และบำรุงผิวพรรณ แก้ริดสีดวงทวาร เป็นยาระงับประสาททำให้นอนหลับนำค่ะ เป็นคนที่เป็นโรคนอนสะดุ้งจั่งซี้ค่ะเพิ่นว่ากินแล้วจะเฮ็ดให้มีอาการบรรเทาอาการได้จ้ะ และสำหรับรสฝาดกับรสเปรี้ยวเนาะเพิ่นว่า เอามา ผลแก่เนี่ยเอามาเฮ็ดน้ำหมึกเพิ่งรู้ว่าบักส้มมอก็เอาไปเฮ็ดน้ำหมึกได้เนาะจ้ะลูกเพิ่นนี่ ถอนพิษเพิ่นว่าถอนพิษ อิหยังล่ะ ถอนพิษในร่างกายกินของพิษ กินของแสลงเนาะจ้ะกินพิษสำแดงเพิ่นว่า บำรุงน้ำดี แก้โรคบิดจุกเสียด ย่อยอาหารแก้การอาเจียนสะอึกหรือว่าไอหืดหอบ แก้ไข้ แล้วก็หน่วยแก่เขานำไปตากแห้งแล้วก็มาบดแล้วก็เอามาโรยใส่แผลได้เลยจ้ะเป็นยา รักษาแผลอีกชนิดหนึ่งเพิ่นว่า แล้วก็แก้ปวดเมื่อยแก้ลมป่วงเป็นจั่งใดเนาะลมป่วงก็บ่รู้คือกัน <laughs> แก้เจ็บคอแล้วก็สมานแผลในลำไส้จ้ะ เพิ่นว่า ช่วยในการขับถ่ายท้องผูกมันจะแปลกอยู่ตรงที่ว่า ช่วย ท้องผูกก็ได้ช่วยแก้อาการท้องร่วงก็ได้เพิ่นสิมีทั้งปิดและเปิดอยู่ในตัวเพิ่นว่า เฮ็ดให้ช่วยแบบว่า เป็นสมุนไพรเป็นที่ว่ารักษา เป็นสมุนไพรที่ว่ารักษาอาการท้องผูกและท้องร่วง ให้แบบว่าเพิ่นว่าหูปิดหูเปิดก็บ่รู้กับภาษาทาง รักษาเพิ่นเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นว่า คล้ายๆว่าอยาก รักษาท้องร่วงก็ได้ ท้องผูกก็ได้ลักษณะนี้นะจ้ะ แล้วก็ ช่วยในการขับถ่ายท้องมานท้องผูกเพิ่นว่าลด แก้พยาธิแก้พิษฝีแมลงสัตว์กัดต่อยนี่ก็ได้ ว่าแก้ประดงนี่ก็ได้จ้ะสำหรับสมอไทยของเฮาสรรพคุณก็มากมายหลายอย่าง คือกันเด้อจ้ะสำหรับสมอนี่ก็เคยเอามากินอยู่จ้ะแบบว่า เวลาถ่ายเฮาถ่ายบ่ออกนี่ท้องผูก ส่วนมากโบราณเพิ่นก็ว่ากินบักสมอติจะได้ถ่ายออกจั่งซี้นะเพิ่นก็บอกก็เคยเอามากินอยู่จ้ะก็ได้ผลอยู่ค่ะ แต่สำหรับ ทุกมื้อนี่ก็เอามากินกับป่นล่ะจ้ะ <laughs> กินกับป่นกับแจ่วเนาะจ้ะ ละต้นนี้เพิ่นจะเป็นแบบว่าบ่ฝาดแห้ง คือจะออกเปรี้ยวนิดนึงฝาดนิดนึง คือพ่อหมอกินกำลังแซ่บอะต้นนี้ของเพิ่นนี่ เป็น สมอที่ว่า รสชาติดีต้นหนึ่งนะคะก็กินมาแต่ใด แม่เพิ่นก็เคยมาเก็บ เอาไปกินกับป่นกับแจ่วเนาะบ้านญาติอยากก็มาขอกันจั่งซี้นะเพิ่นปลูกไว้แล้วปีนี้เป็นดกคักอยากมาถ่ายให้พี่น้องรับชมค่ะ สำหรับประโยชน์หรือว่าสรรพคุณต่างๆก็ให้พี่น้องนำไปพิจารณาต่อยอดถ้าเผื่อว่าจะใส่เนาะจ้ะถามผู้รู้ถามแพทย์แผนโบราณสมุนไพรทุกชนิดกินหลายไปก็บ่ดีกินน้อยไปก็สิบ่เหมาะสมกับการรักษาโรคเนาะค่ะเนาะ ก็ให้กินแต่พอสมควรจ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีสาระดีๆฝากให้พี่น้อง รับ ฟังและรับชมซ้ำนี่จ้าขอบพระคุณที่เข้ามารับชมและก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะค่ะเพื่อจะได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ